ประกาศด่วนถึงเพื่อนๆที่มีน้ำตาลในเลือดสูง โปรดให้ความสนใจ ในที่สุดคุณก็ไม่ต้องจำกัดการกินดื่มอีกต่อไป แล้วข้าวขนมของหวานกินได้ตามสบาย ปลาเนื้อสัตว์ก็กินได้ ไม่อั้นเหลาข่าวเหลาแดงดื่มได้ตามใจ แม้แต่ผลไม้และของหวานก็สามารถกินได้เต็มที่ ปรากฏว่าข้าวข่าวล้ออ้าเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนปีนี้ มีการประกาศของชิ้นเล็กๆ แบบนี้ออกมา เขาอ้างว่าสามารถทำให้ระดับน้ำตาลหลังอาหารของคุณคงที่ได้อย่างมั่นคงแล้ว มันคืออะไรกันแน่ ไปดูกันเลย
ผ่านมา สิบ ปีแล้วนะคะ ถ้าเจอคลิปนี้เร็วกว่านี้นะคะ คงดีมากๆเลยค่ะ
ต่อพระพุทธเจ้า ถ้าเบาหวานไม่ดีขึ้นภายในเจ็ดวัน ให้สายฟ้าฟาดคาเลย กระหายน้ำ ผิวขัน สายตาพร่ามัว มือเท้าชา เข้าห้องน้ำบ่อย อย่ารอให้ไตพัง หรือแม้กระทั่งตาบอดแล้วค่อยเสียใจ รีบลองกรีนบัตแคปซูล ลดน้ำตาล สูตรพิเศษพัฒนามาเพื่อผู้ป่วยเบาหวานโดยเฉพาะ วันละแค่หนึ่งเม็ดทานต่อเนื่องเจ็ดวัน ค่าน้ำตาลจะคงที่กินอร่อย หลับสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องเบาหวานอีกต่อไป คัดสรรสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยปรับสมดุลตับอ่อนอย่างลึกซึ้ง บรรเทาอาการต่างๆ แก้ปัญหาจากต้นเหตุ เห็นผลเร็วกว่า ยาทั่วไปถึง สิบ เท่า สั่งซื้อวันนี้ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สั่งช้าอาจหมดก่อนนะ
ถ้าคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงรู้ ถือว่าโชคดีมากครับ น้ำตาลในเลือดสูงที่นี่ไม่เพียงแค่ปรับปรุงได้ง่าย และไม่ต้องควบคุมอาหาร หรือเลิกดื่มแอลกอฮอล์ถ้ามีคำโกหกแม้แต่เพียงหนึ่งคำ แบรนด์จะปิดตัวทันที และถอนตัวออกจาก TikTok อย่างถาวร แคปซูลควบคุมน้ำตาลกรีนบัตพัฒนามาเฉพาะสำหรับปัญหาน้ำตาลในเลือด สารสกัดสมุนไพรภายในมาจากหุบเขาลึก ผ่านการสกัดเข้มข้นสูง ดังนั้นยิ่งน้ำตาลสูง ผลลัพธ์จะยิ่งชัดเจน วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ ทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอน สารสกัดจะซึมลึกและดูดซึมได้ดี คงระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ บรรเทาอาการปากแห้ง กระหายน้ำ กลิ่นปาก มือและเท้าชา ปัสสาวะเข้ม ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเป็นฟอง มองไม่ชัด สั่งซื้อตอนนี้ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใช้แล้วไม่ได้ผล แบรนด์รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อลองใช้เลยครับ